นี่ก็คือให้เขียนสักประมาณ
อันนี้จัดให้มันขยายข้างให้มันเท่ากันไหมจะได้สวยงาม โอเคอ่ะผู้จัดทำแล้วก็ลงวันที่ด้วยค่ะลงวันที่ด้วย22 กันยายน 2564โอเคค่ะตอนนี้นักศึกษาก็ได้คำนำได้ภาคผนวกแล้วเนาะตอนนี้ต่อไปเราก็จะทำการแทรกเลขหน้าลงไปนะคะแทรกเลขหน้าตอนนี้นักศึกษาจะต้องแทรกเลขหน้ารูปแบบเลขหน้านักศึกษาก็ไปที่ตัว แทรกเลยนะคะ insert เลยค่ะ ไปที่ insert เลยนะคะ แล้วมันก็จะมี head and footer หรือ page number ก็ได้นะจะเห็นไหมจะมี head footer หรือ page number ตรงนี้นักศึกษาก็สามารถที่จะ ใส่ตรงนี้หรือว่านักศึกษาจะไปเลือก head and footer ก็ได้นะคะมันสามารถจะเพิ่มได้2ที่เนาะเพราะว่าปกติ เลขหน้าของเรานะคะ นักศึกษาก็สามารถจะใส่ head and footer เนาะลงไป ไปที่ page number นะคะ page number แล้วก็เลือกแบบชิดไปทางด้านข้างบนค่ะบนซ้ายบนขวาค่ะเลือกแบบบนขวาเนาะ นักศึกษาเลือกแบบบนขวาเห็นไหมคะแบบบนขวา คลิกเลยค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้ให้นักศึกษาใส่เลขลงไป ไม่ต้องใส่เดี๋ยวมันขึ้นอัตโนมัติเองนะคะ เปลี่ยนฟอนต์ค่ะคลิกตรงนี้ไฮไลท์เปลี่ยนฟอนต์ให้เป็นไทยสารบัญเพราะปกติมันจะเป็น default ของฟอนต์ของมันเห็นไหมมันจะไม่ตรงกับที่เราต้องการนักศึกษาเปลี่ยนเป็นไทยสารบัญ16ค่ะ ไม่ได้เข้ากับฟอนต์ของเรา นะ โอเคแล้วก็คลิกข้างนอกเพื่อที่จะให้มัน active นะเสร็จแล้วคลิกข้างนอกเลยค่ะ เลขก็เลขหน้าขึ้นยังต่อไปนะคะ เราจะมาเพิ่มเลขหน้าขึ้นมาอย่างนี่เราแทรกเลขหน้าแล้วนะคะต่อไปเราจะทำสารบัญค่ะ คำนำแล้วมันก็ต้องต่อด้วยคำว่าสารบัญหลังจากคำนำ
ก็
ก็ใช้ break page เหมือนเดิม ก็ขึ้นหน้าใหม่ค่ะ break page ค่ะไปที่ insert เลือก break page นะคะหรือว่า control enter ก็ได้นักศึกษาตรงนี้นักศึกษาพิมพ์ว่าสารบัญลงไปอ่ะ สารบัญ แล้วก็ชิดซ้ายชิดขวาพิมพ์คำว่าหน้าลงไปนะชิดขวาพิมพ์คำว่าหน้าฟอนต์16ลงไปนะคะ พิมพ์คำว่าหน้าลงไปนะคะ ต่อไปนักศึกษาไปชิดซ้ายค่ะ เพื่อจะพิมพ์หัวข้อลงไปเนาะหัวข้อของเรามีอะไรบ้างนะคะที่หนึ่งก็คือสรุป ผลการดำเนินการโครงการใช่ไหมคะเขียนลงไปหัวข้อแรกผมสรุปของการดำเนินการโครงการ นะคะ เดี๋ยวเราไป mark ตำแหน่งก่อนค่ะ โอเคดีโอเคค่ะ ตอนนี้เราจะใช้ สารบัญอัตโนมัตินักศึกษานะพอเราทำได้อย่างนี้ปุ๊บเสร็จแล้วตอนเนี้ย วิธีการทำสารบัญอัตโนมัตินะคะนักศึกษาต้องไป mark ตำแหน่งเนาะที่เราต้องการให้ปรากฏอย่างเช่น สรุปผลการดำเนินโครงการตัวนี้เป็นหัวข้อหลักใช่ไหมคะนักศึกษาไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ก่อนแล้วนักศึกษาก็ไปเลือก ที่ตัวคำว่า view ไม่ใช่ view ค่ะ reference ค่ะ reference ค่ะเมนู reference เห็นไหมคะ เมนู reference ก็คือตรงเนี้ยว่าไฮไลท์
ค่ะ ก็ ไฮไลท์เสร็จไปที่แท็บ Home ค่ะ แล้วมาตรง สัญลักษณ์ อันนี้ค่ะ ที่เป็นตัว A อะค่ะ สไตล์ ตัว A แล้วก็มี เครื่องหมายพู่กัน แล้วก็ mark ว่าเป็น heading 1 heading 1 แล้วก็
เป็นย่อยค่ะ ไฮไลท์ครบด้วยมันขอไข่ไม่มา ใช่ heading 2ก็คือเป็นย่อยอ่ะเป็นหัวข้อย่อยเนาะนี่ภาคผนวกก็เป็น heading 1เพราะว่าเป็นหัวข้อหลักนะคะ คำนำด้วยคำนำก็จะเป็น heading 1นะคำนำเป็น heading 1
ทีนี้เราก็มาตรงนี้นะคะ ตรงสารบัญแล้วก็ไปที่ reference table of content เลือก insert ก็จะได้ที่เราไฮไลท์ออกมานะคะ แต่พอดีว่าทำไมมันติดข้างบนมาด้วย
ไม่คำนำถูกแล้วสารคำนำสารบัญถูกแล้วเอาออกก็ได้เลขหน้านะเอาออก
ติด ไม่ลบค่ะอาจารย์ นอกจากเราไปกำหนดสารบัญ เป็นแบบ ธรรมดา
Normal
normal ค่ะ แล้วก็ เป็นแบบ normal ก็อัปเดตข้อมูลมันก็จะขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็คือต้องจัดใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ
คือว่าถ้าเป็นใน Word ทั่วไปนักศึกษา หน้าจอมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นักศึกษาจะเห็นว่าถ้าเป็นนักศึกษาใช้ Word ทั่วไปที่ไม่ใช่ออนไลน์นะนักศึกษาจะต้องมาทำตรงเมนู references เนี่ยแหละนะคะแล้วจะมี table of content ตรงนี้เห็นไหมคะ นักศึกษาจะต้องมีการ add text ตรงเนี้ยก็คือที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ที่อาจารย์หานี่แหละก็คือว่านักศึกษาต้อง ทำเลเวลให้กับ table of contents เห็นไหมฮะ เลเวล1ก็คือหัวข้อหลักเลเวล2ก็จะย่อเข้าไปนะก็เหมือนอันเนี้ยหัวข้อหลักก็คือสรุปผลการดำเนินงานหัวข้อเลเวลที่2ก็คือข้อมูล สำหรับผู้ตอบแบบสอบถามทั่วไปกับเปิดประเมินความพึงพอใจใช่ไหมก็คือเลเวล2ถ้านักศึกษามีย่อยลงไปก็เลเวล3จะทำหมด3เลเวลนะคะ ถ้าหากนักศึกษาใช้ Word นักศึกษาต้องใช้เมนูตรงนี้แต่อาจารย์ได้ถามว่านักศึกษาใช้ Word หรือใช้ออนไลน์ ส่วนใหญ่ใช้ Word หรือใช้ออนไลน์คะใช้ Word ออนไลน์หรือใช้ Word แบบ PC ทั่วไป มันมีสองกรณีนะ PC จะใช้เหมือนอาจารย์นะคะใช้ PC เนี่ย อันดับแรกให้นักศึกษามา mark ตรงนี้ค่ะ ตรง references เนี่ยนะคะ mark ตำแหน่งว่าอันไหนเป็นหัวข้อหลักหัวข้อรองก่อน โดยการไฮไลท์อาจารย์จะสอนนะคะอย่างเช่น สมมตินักศึกษาต้องการตรงนี้ หัวข้อหลักก็คือ สรุปผลการดำเนินโครงการตรงนี้เป็นหัวข้อหลัก และตรงนี้เป็นหัวข้อรองใช่ไหมคะหัวข้อหลักก็คือไฮไลท์สรุปผลการดำเนินโครงการไฮไลท์เสร็จปุ๊บ add text บอกเป็นเลเวลที่1ไฮไลท์แล้วคลิกเป็นเลเวลที่1ค่ะ ทันไหมสำหรับคนที่ทำ Word นะคะ เมื่อกี้อาจารย์ตั๊กสอนทำออนไลน์ไปแล้ว ถ้าใครใช้มือถือทำอาจจะต้องใช้แบบนั้น แต่ถ้าใครใช้ PC ทำเหมือนอาจารย์ตอนนี้อาจารย์สอนแบบ PC นะคะ ไปที่ references ใช่ไหมคะไฮไลท์เพื่อกำหนดเลเวลให้กับหัวข้อหลักหัวข้อรองนะคะ นักศึกษาไฮไลท์เสร็จนะคะเลือกตรง add text นะคะเลือกเลเวล1ต่อมา นักศึกษาต้องการหัวข้อรองเป็นข้อมูลทั่วไปผู้ตอบแบบสอบถามให้ไฮไลท์ คลิกที่ add text นะคะเลือกคำว่า level 2มันก็จะย่อแบบนี้เห็นไหม มันจะย่อแบบนี้ลงไปนะเป็นเลเวล2นะคะ เสร็จแล้วนักศึกษาลงมาหน้าต่อมา นักศึกษาไฮไลท์ผลการประเมินความพึงพอใจของโครงการ คลิก Add Text เลือกเป็นเลเวล2ค่ะ เลือกเป็นเลเวล2นะคะ นะ ต่อมาภาคผนวก อันนี้เป็นเลเวลที่1ถูกไหมคะเลเวลที่1ให้นักศึกษาไฮไลท์แล้วกดเป็นเลเวลที่1ค่ะ เป็นเลเวลที่1ตอนนี้เราได้ mark ตำแหน่งเลเวลที่1และเลเวลที่2เรียบร้อยแล้ว คือหัวข้อหลักและหัวข้อรองนะคะ เสร็จแล้วให้นักศึกษามาตรงสารบัญที่เราว่างๆอยู่นั่นแหละนะคะ อาจารย์ทำให้ดูที่ว่างๆตรงนี้นะคะ ให้นักศึกษาคลิกคำว่า table of contents นะคะ แล้วนักศึกษาก็เลือกรูปแบบ เห็นไหมถ้าเราทำใน Word ทั่วไปเนี่ยมันจะมีรูปแบบให้เลือกด้วยนะคะ เป็นแบบเป็นเส้นประนะคะ หรือแบบเป็น เนี่ยนะคะมีหลายรูปแบบนะคะสมมติเราเลือกแบบที่1นะเป็น automatic เนี่ยนักศึกษาก็คลิกเลือกเลยค่ะ น้ำก็จะขึ้นมาให้เราเนาะอันไหนเราไม่เอาเราก็ลบทิ้ง table content อ่ะมันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นไหมคะเสร็จเรียบร้อยตามรูปแบบเรา เสร็จแล้วไฮไลท์ค่ะ เปลี่ยนฟอนต์ค่ะเป็นไทยสารบัญ เพราะว่าเครื่องเรามันมักจะ เป็นคอเดียหรือเป็นอะไรที่มัน mark ตำแหน่งไว้เนาะเป็น16แล้วก็ไม่เอาตัวหนาค่ะ เอาตัวธรรมดา นะ แล้วก็พิมพ์คำว่าหน้าตรงสุดท้ายมีคำว่าหน้าลงไป ชิดซ้ายไว้ลูกแล้วก็พิมพ์คำว่าหน้าลงไปเลยนะคะ อาจารย์ต้องชิดซ้าย แล้วพิมพ์คำว่าหน้าลงไปนะคะนักศึกษาคลิกซ้ายแล้วก็พิมพ์คำว่าหน้าค่ะ เนาะตรงนี้ นี่ก็คือการทำสารบัญอัตโนมัติ ถ้ากรณีถ้าเรามีเลขหน้าปรับปรุงเราก็คลิกคำว่าอัปเดต อันนี้คือการอัปเดตคำว่าอัปเดตแปลว่าอะไร แปลว่าสมมติว่าเกิดมีการแทรกหน้าขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราอัปเดตได้อ่ะตัวอย่างเช่น สมมติว่าอาจารย์เนี่ยเกิดมีข้อมูลเพิ่มขึ้น นะ ข้อมูลของผู้สอบถามเนี่ยอาจารย์อาจจะขอ Ctrl Enter ให้ดูนะนักศึกษาจะได้เห็นว่าตอนนี้ ผลการพึงพอใจไปอยู่หน้าที่3อันนี้มันมีข้อมูลเพิ่มสมมติอาจารย์ไม่ได้พิมพ์หรอกนะ อาจารย์ทำให้เธอดูเฉยๆนะคะ เกิดมันมีการเปลี่ยนหน้า เราก็มาคลิกตรงนี้ค่ะ เลือกคำว่าอัปเดตตาราง นะอัปเดตหน้าทั้งเขาจะถามว่าอัปเดตเฉพาะหมายเลขหรืออัปเดตทั้งตารางเลย สมมติเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะอัปเดตเฉพาะ number page number เฉยๆแล้วก็โอเค เห็นไหมฮะผลการประเมินความพอใจจะเปลี่ยนจากเลข2เป็นเลข3ภาคผนวกเป็นเลข4อันนี้คือคำว่า update table เราจะทำหน้าปกนะ คือหน้าปกแบบนี้แทรกหน้าปกลงไปเนาะใครใช้ออนไลน์อาจจะต้องสร้างหน้าปกเองนะคะ แต่ถ้าใครใช้ PC มันจะมีหน้าปกอัตโนมัตินักดูของอาจารย์เนาะตอนนี้ให้นักศึกษาเนี่ยControl Enter เนาะเพื่อที่จะเพิ่มหน้าให้คำนำไปอยู่หน้าว่างๆ ตอนนี้เราจะทำหน้าตรงนี้นะให้มันเป็นหน้าปกนะคะ Control Enter ตรงนี้นักศึกษาลองทำก่อนนะให้มันหน้าปกให้คำนำไปอยู่หน้าที่สองนะคะแล้วก็ อันนี้ก็ให้มีหน้าว่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะให้แทรกหน้าปกลงไปนะคะ ถ้าใครไม่มีฟังก์ชันตัวนักศึกษาก็ออกแบบเองก็ได้แต่ว่าถ้าเรามีนะตรงนี้มันจะมีตรงเมนูคำว่า insert นักศึกษาเห็นว่าคำว่า cover page เห็นไหม cover page ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าปกที่มันมีการดีไซน์เห็นไหมคะ ของ Microsoft มันทำมาไว้ให้แล้วนะคะนักศึกษาสามารถจะเลือกให้ เลือกออกมาแล้วก็มาแก้ไขนิดหน่อย นะคะหรือว่าเราไปดาวน์โหลดเพิ่มก็ได้ more cover page เห็นไหมเนี่ยมันจะมีดาวน์โหลดนะเราสามารถที่จะดาวน์โหลดเพิ่มขึ้นมาได้นะคะหรือถ้าใครมีความสามารถในการดีไซน์นักศึกษาก็ไปออกแบบเองเนาะนี่สมมติอาจารย์เนี่ยจะเลือกแบบใน Microsoft ให้มาอาจารย์จะเลือกแบบนี้แล้วการกริดนะคะ เห็นไหมอาจารย์เลือกเพิ่มกริดเข้าไป นะเดี๋ยวค่อยเลื่อนขึ้นมาก็ได้นะเพราะว่าอันนี้เราแทรกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นักศึกษาก็พิมพ์เข้าไปตรงนี้ title นะก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะพิมพ์ title พิมพ์ลงไปเลยนะคะพิมพ์ชื่อลงไปเลยนะคะโครงการอะไรเนี่ย โครงการ อะไร ICG เน็ตป่ะ โครงการพลาสติกนะคะ อาจารย์ก็ copy โครงการรณรงค์อะไรเนี่ยการเลิกใช้พลาสติกนะคะ นักศึกษาสามารถเปลี่ยนฟอนต์เหมือนทั่วไปค่ะเปลี่ยนเป็นสีขาวเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็แล้วแต่นักศึกษาเลยตรงนี้นักศึกษาก็ใส่สถานที่จัดวันไหนอะไรก็ว่าไปก็จาก report เรานี่แหละนะคะ อาจารย์จัดราชภัฏอาจารย์ก็จะใส่ลงไปตรงนี้นะคะ ของนักศึกษาเขียนเรื่องอะไรนักศึกษาก็ใส่ลงไป นะคะนักศึกษาสามารถตาราชภัฏเอาตาอะไรใส่นะหรือเอามีรูปภาพอะไรนักศึกษาก็แทรกเข้าไป นะอย่างของอาจารย์อาจารย์จะแทรกตาราชภัฏก็ insert picture ตาราชภัฏมีไหมเนาะโอเค มันอาจจะไม่สวยเพราะมันมีฟอนต์นะต้องไปลบ keep ไว้นะคะใน keep โอเคค่ะได้แล้วเนาะอันนี้อาจารย์ remove background ออกเหลือแต่ตาราชภัฏเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเนาะ อันนี้ก็เป็น หน้าปกแบบอันเนี้ยที่ดีไซน์เนาะ ถ้านักศึกษามี อันไหนที่แล้วอันนี้ก็นักศึกษาก็ดึงออกดึงกลับคืนมานะเพราะเราแทรกเรียบร้อยแล้วนะคะก็ดึงกลับคืนมาเพื่อแทรกหน้าปกเนาะ อันนี้ก็เป็นหน้าปกของโครงการนะคะ ถ้าใครไม่แทรกอัตโนมัตินะไม่ insert cover page นักศึกษาก็สามารถจะใช้เป็น ออกแบบเองก็ได้นะคะแล้วแต่เลยนะคะเนี่ยนะคะ อันนี้ก็มีรูปแบบหลากหลายนักศึกษาจะเลือกไหนก็ได้เนาะก็ลองใส่ดูนะคะลองใส่ไป อันนี้ใน header นอกจาก header มันจะมีลักษณะว่าใส่แต่เลขหน้าเราอาจจะใส่เป็นมุมแบบนี้ด้วยก็ได้เห็นไหมคะ เพื่อความสวยงามเกิดขึ้นเห็นไหมมีมุม เนาะ มีมุมใส่ลงไปเพื่อความสวยงามนะคะก็ได้ แต่จริงๆแล้วตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นหน้ากอไม่ใช่เหรอคะ เนื่องจากว่าการทำสารบัญกับคำนำเนี่ยจะลักษณะนิยมเป็นกอไก่กับขอไข่นะคะแต่พอมาหน้ากิจกรรมเนี่ยมันจะเริ่มนับตั้งแต่หน้าหนึ่งตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปไปที่ข้างหลังของสารบัญเนี่ยแหละนะคะแล้วนักศึกษาก็ไปเลือกที่ ตัวlayout ค่ะ layout มันจะมีคำว่า break อยู่เห็นไหม break ตรงเนี้ยให้นักศึกษาเลือกแบบ next page ก็คือมันจะ break next section ก็คือเปลี่ยน ขึ้น section ใหม่ เพื่อที่จะเอาเป็น format ใหม่เลยนะคะพออาจารย์เลือก next page ไปปุ๊บเนี่ย แล้วนักศึกษาก็มาตรง มันก็จะ format มันก็จะหายไปตรงนี้ใช่ไหมไม่เป็นไรนะนักศึกษาก็มาที่ตัว insert ใหม่ นะคะแล้วก็มาเลือกของinsert นะคะแล้วก็มาเลือกตัว page number นะคะแล้วก็เลือกเป็น format page number เลือกเป็น1ถึง3 1 2 3เนี่ยแล้วก็ start ที่เลข1แล้วก็ตอบโอเคเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยตั้งแต่หน้านี้เป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเลข1 2 3แทน นะคะหน้าไทยหน้าสารบัญหน้าคำนำก็จะเป็นกข นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไป mark ตำแหน่งใหม่เช่นสารบัญเนี่ยอาจารย์ลอง mark ดูนะคะ เป็นเลเวลที่1เหมือนกัน เนาะ นี่ก็เป็นเลเวลที่1 นะ พี่อาจารย์ก็จะอัปเดตเห็นไหมกขอก็จะมานะกขอก็จะมาเห็นไหมคะมันก็จะถูกต้อง นะคะเป็นคำนำกสารบัญขอ ข้อมูลทั่วไปอยู่หน้าหนึ่งแล้วก็ ผลการประเมินโครงการอยู่หน้าสอง ส่วนโครงการหายอ่ะ โอเค นะก็จะเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมคะ ลักษณะเนี้ยนะคะ อ่ะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการทำรายงานสรุปผลการดำเนินงานนะคะก็คือประกอบไปด้วยหน้าปกมี cover page นะคะมีคำนำมีแทรกเลขหน้ากข นะคะ มีสารบัญอัตโนมัตินะ มี break next page ที่อาจารย์บอกมันต้องขึ้นฟังก์ชันใหม่เพื่อที่จะให้มันขึ้นเป็นเลขหนึ่งเนาะอันนี้กขอันนี้เป็นเลขหนึ่งนะคะแล้วก็มี หัวข้อหลักก็คือสรุปผลการดำเนินงานแล้วก็มีโครงการย่อยก็คือหัวข้อย่อยคือข้อมูลทั่วไปของผู้เข้าอบรมผลการประเมินโครงการนะของอาจารย์ไม่มีไอหายไปไอภาคผนวกใช่ไหมคะ ภาคผนวกเนาะ แล้วก็จะมีภาคผนวกอันหนึ่งนักศึกษาก็ทำไปทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือ นะเดี๋ยวอาจารย์เพิ่มอาจารย์แป๊บหนึ่ง นะ อันนี้ก็จะเป็นไปที่ insert แล้วนักศึกษา เป็น reference เนาะเราไปเพิ่มเป็น level ที่1นะคะมันก็จะ อยู่ในหน้าหลัก อยู่ในหัวข้อหลักแล้วนี่ก็มาอัปเดต ทั้งตารางถ้ามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลให้ทั้งตารางเห็นไหมคะมันก็จะอัปเดตหมดเสร็จเรียบร้อยสารบัญก็จะอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะนี่คือการทำสารบัญอัตโนมัติ มันอาจจะเหมือนกับนักศึกษาว่าเอ้ยทำไมไม่พิมพ์เอาเองก็คือถ้าสมมติกรณีเอกสารเรามันเยอะอย่างเช่นเป็น100 200หน้าเราทำไม่ไหวเราต้องมานั่งพิมพ์ทีละหน้าแต่เราแค่ไป mark ตำแหน่งเพื่อให้มันเป็นหัวข้อหลังข้อรองเนี่ยแล้วเวลาหน้ามันไหลเห็นไหมอัปเดตปุ๊บมันก็จะอัปเดตอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเราเรียนไอทีเราต้องใช้เป็นประโยชน์ถ้านักศึกษามีหน้าอยู่5หน้าโอเคนักศึกษาพิมพ์เองได้นะคะแต่ที่เราสอนก็คือว่าสำหรับกรณีที่เราไปทำงานจริงๆอย่างเช่นเธอเป็นนักกฎหมายนิติศาสตร์เนี่ยโอ้โหเอกสารสำนวนน่ะมันเป็นร้อยเป็นพันหน้าเนี่ยเรามาทำหัวข้อดัชนีหาไม่ทันละ เราก็ใช้วิธีการ ไฮไลท์เอานะคะไฮไลท์เพื่อกำหนดหัวข้อหลักข้อรองแล้วเวลาหน้ามันเปลี่ยนเนี่ยเราแค่มาอัปเดตตรงเนี้ยเห็นไหม update table มันก็จะเปลี่ยนอัตโนมัติอันนี้ก็จะช่วยได้ในเรื่องของเวลาทำเอกสารนะคะแทรกหน้าปกแทรกเลขหน้า break page เนาะ ทำสารบัญอัตโนมัตินะคะที่เราสอนวันนี้นะก็จะสรุปเป็นรายงานที่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ